ม้าลาย นักวิ่งลายขาวดำแห่งทุ่งสะวันนา สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเล่าเรื่องสัตว์กับครูใหม่ วันนี้ครูจะพาไปดูสัตว์อีกหนึ่งชนิด ที่มีเสื้อคลุมลายสวยสะดุดตามากๆ ใครๆก็จำได้ตั้งแต่แรกเห็น ใช่แล้วค่ะ มันคือ ม้าลาย ม้าลายอยู่ที่ไหน ม้าลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนา ทุ่งโล่ง และป่าโปร่งในแอฟริกา ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยหญ้าและสัตว์ป่าอีกมากมาย หน้าตาและรูปร่างของม้าลาย ม้าลายมีรูปร่างคล้ายๆม้า แต่ที่โดดเด่นสุดๆ คือ ลายขาวดำที่ทั้งตัว แล้วรู้ไหมคะว่า ลายของม้าลายแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย เหมือนลายนิ้วมือของคนนั่นแหละ นักวิ่งแห่งสะวันนา ม้าลายเป็นสัตว์นักวิ่งตัวฉกาจ สามารถวิ่งได้เร็วถึง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งเป็นฝูงใหญ่ๆ เวลาหนีศัตรู มันจะวิ่งสลับซ้ายขวา ทำให้สิงโตหรือตัวผู้ล่าจับยากมากๆ อยู่เป็นฝูงใหญ่ ปกป้องกันและกัน ม้าลายจะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ๆ หลายสิบถึงหลายร้อยตัว เวลาออกหากินหรืออพยพ จะมีตัวนำฝูงคอยเฝ้าระวังภัย ถ้าพบอันตราย ม้าลายจะส่งเสียงร้องเตือน และพากันวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว อาหารที่ม้าลายชอบ ม้าลายกินหญ้าเป็นหลัก มันจะออกเดินหาหญ้าสดๆ ตามทุ่งหญ้า บางครั้งเดินทางไกลเพื่อหาน้ำและหญ้า ในช่วงหน้าแล้งที่แอฟริกา หญ้าจะแห้ง ม้าลายก็จะอพยพย้ายถิ่นไปเรื่อยๆ เพื่อหาของกิน ม้าลาย นักวิ่งลายขาวดำแห่งสะวันนา สอนให้เด็กๆ รู้จักสามัคคีและช่วยกันเฝ้าระวังภัย เวลาเกิดปัญหาการอยู่ร่วมกันเป็นฝูง ช่วยกันดูแลกันจะทำให้ทุกคนปลอดภัย และอยู่ได้อย่างมีความสุข ถ้าชอบเรื่องราวของม้าลาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เล่าเรื่องสัตว์กับครูใหม่ ครูใหม่ยังมีเรื่องสัตว์น่ารู้อีกเยอะเลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ